สำหรับคนที่ชอบถ่ายฟีดดูวิดีโอในแอปสีดำผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องผู้หญิงที่ชื่อปิ่นปิ่นกันบ้างและส่วนใหญ่ที่รู้จักน้องก็น่าจะเพราะเห็นคลิปที่น้องทานอาหารพร้อมกับรอยยิ้มสดใสน่ารักและด้วยความน่ารักที่ทำให้คนที่ได้ดูคลิปอดยิ้มตามไม่ได้มันเลยไม่น่าแปลกที่น้องปิ่นปิ่นจะกลายเป็นอินฟลูคนดังในเวลาเพียงไม่กี่วันแต่ทั้งที่คอนเทนต์ของน้อง เป็นคอนเทนต์ใสๆไม่ได้มีพิษภัยหรือสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นมันก็ยังไม่วายมีดราม่าจนได้เมื่อมีวัยรุ่นแอปดำสายเกรียนบางกลุ่มตามไปคอมเมนต์แซน้องด้วยคำพูดน่ารำคาญอย่างเช่นเขินอาหารเขินไม่กอฟเขินไอ้นั่นเขินไอ้นี่จากคำพูดธรรมดาธรรมดาที่ควรเป็นแค่การแซวกันน่ารักน่ารัก กลับกลายเป็นคำที่พยายามยัดเยียดเข้าไปในทุกคลิปจนมันบานปลายเป็นการประชดประชันและถึงขั้นทำให้เด็กคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์สดใสน่ารักต้องหมดความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำไปช่วงหนึ่งและต้องเป็นฝ่ายขอโทษกับดราม่าที่เกิดขึ้นราวกับว่าเรื่องนี้เธอคือฝ่ายผิดด้วยตกกะสุดบิดเบี้ยวของวัยรุ่นแอปดำผมเลยนึกถึงคดีหนึ่งที่เคยอ่านเจอในหน้าออนไลน์เมื่อประมาณ10ปีก่อน ข่าวของนักร้องชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่ถูกกระแสะโซเชียลโจมตีอย่างหนักนานเกืบปีจนตัวเขาเกือบหมดอนาคตในวงการบันเทิงดังนั้นคลิปในอีพีนี้ผมโอคารุโตคุงเลยขอพาทุกคนมาดูเคสกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงที่ประเทศเกาหลีใต้จากการบูลลี่ในโลกโซเชียลสู่การคุกคามอย่างรุนแรงที่บานปลายจนเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศ และถูกยกเป็นคดีจากโลกออนไลน์ยุคแรกๆของประเทศเกาหลีใต้เรื่องราวของคดีนี้จะเป็นอย่างไรและมีบทเรียนอะไรบ้างที่ชาวเน็ตไทยควรเรียนรู้จากเคสนี้เอาล่ะครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันหาคำตอบจากคลิปนี้ได้เลยครับแดเนียลลีหรือชื่อในวงการฮิปฮอปทาโบหนุ่มเชื้อสายเกาหลีใต้ สัญชาติแคนาดาเกิดเมื่อวันที่22กรกฎาคมปีคิดศ้กราช1,980ทาโบเกิดที่เมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียและด้วยอาชีพของคุณพ่อทาโบกับครอบครัวจึงต้องย้ายประเทศไปมาอยู่หลายครั้งถึงทาโบจะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์หลากหลายและมีไอคิวสูงถึง160แต่ชีวิตวัยเด็กของเขา ก็มักจะมีปัญหากับครอบครัวบ่อยครั้งโดยเฉพาะกับคุณพ่อทาโบมีความชื่นชอบในเรื่องดนตรีตั้งแต่เด็กคุณพ่อเลยส่งเขาให้เรียนไวโอลินตั้งแต่ยังเล็กแต่หลังจากฝึกซ้อมนานสิบปีทาโบก็ค้นพบว่าจริงๆตัวเองชอบสไตล์ฮิปฮอปมากกว่าถึงจะมีความคิดที่ไม่ตรงกับคนในครอบครัวเรื่อยๆแต่ทาโบก็สามารถพาตัวเองไปเรียนถึงมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างสแตนฟอร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกาและใช้เวลาเพียง3ปีครึ่งทาบูก็สามารถเรียนจบปริญญาตรีและใช้เวลาเพิ่มอีกแค่หนึ่งปีเขาก็คว้าปริญญาโทได้สำเร็จโดยที่ตอนนั้นเขามีอายุเพียง23ปีถึงต้องทุ่มเทกับการเรียนอย่างหนักทาโบก็ยังแบ่งเวลาทำตามความฝันของตัวเองโดยตั้งแต่ปี2001เขาได้สร้างวงฮิปฮอปของตัวเองในชื่อ อี c e ิกไฮโดยมีเพื่อนร่วมวงอีกสองคนได้แก่มินทราจินและดีเจทูคอสหลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการเพลงใต้ดินอยู่นานเป็นปีในปี2003อ e ี c ิกไฮก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินภายใต้สังกัด w o ลิมเอนเตอร์เทนเมนแต่ถึงอย่างนั้นผลงานเพลงในสองอัลบั้มแรกที่ปล่อยออกมา Map of the Human Soul และ High Society ก็ยังไม่ได้รับกระแสะตอบรับที่ดีนักส่วนหนึ่งเพราะในยุคนั้นชาวเกาหลียังไม่ค่อยให้การยอมรับเพลงแนวฮิปฮอปจนมาถึงอัลบั้มที่ส Swan Song ที่ปล่อยออกมาในปี2005ซึ่งทีแรกทุกคนในวงทำใจแล้วว่าถ้ากระแสะตอบรับยังไม่ดีอีกพวกเขาคงต้องยุบวงและแยกย้ายไปทำอย่างอื่นแต่ด้วยความพยายามและประสบการณ์ที่สะสมมานานในที่สุด ผลงานของอ e ีพ High ก็ได้รับการยอมรับชนิดที่ว่าพวกเขาเองก็คาดไม่ถึงอัลบั้ม w a n น o n g s ติดอันดับท็อปชาร์ตหลายสำนักจนสามารถกวาดรางวัลได้อย่างต่อเนื่องและไม่ใช่แค่ที่เกาหลีใต้แม้แต่ต่างประเทศก็ยังชื่นชอบผลงานของอ e ีพ High ไม่แพ้กันและยิ่งในปี2007หลังจากปล่อยอัลบั้มที่4 Remapping the Human Soul กระแสะของพวกเขาก็ยิ่งพุ่งทยานจนติดสามอันดับอัลบั้มเพลงที่ขายดีที่สุดของเกาหลีใต้ส่วนกระแสะตอบรับที่ต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าปังไม่แพ้กันเพราะหลายเพลงของวงติดท็อปชาร์ตอันดับโลกเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่พีคที่สุดของวงพวกเขาสามารถเทียบชั้นกับแร็ปเปอร์ระดับตำนานอย่างแคนเยเวสหรือเจซีได้เลยชีวิตของทาโบในช่วงเวลานั้น ถ้าจะนิยามว่าสมบูรณ์แบบก็ไม่น่าเกินจริงเพราะนอกจากผลงานเพลงที่ประสบความสำเร็จถึงระดับนานาชาติในปี2009ทาโบก็ได้แต่งงานกับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคังฮยเยจ,จองแต่ถึงทาโบจะพาตัวเองและคนรอบตัวประสบความสำเร็จมากขนาดไหนสุดท้ายเขาก็ยังต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายครั้งใหญ่ที่จะพลิกชีวิตของเขาในเวลาเพียงชั่วพริบตา ในปี2010วงอ e ีปิกายประกาศหยุดพักงานชั่วคราวเพราะดีเจ o ูคอสหนึ่งในสมาชิกของวงต้องเข้ารับราชการทหารทาโบกับมินทราเลยตกลงกันว่าจะแยกย้ายไปทำงานเดี่ยวของตัวเองระหว่างที่รอเพื่อนกลับมาจากปฏิบัติหน้าที่จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี2010จู่ๆก็เริ่มมีกระแสะโซเชียลโจมตีทาโบโดยหนึ่งในแกนนำ เป็นชาวเน็ตลึกลับที่ใช้นามแฝงว่า What Become โดยชาวเน็ตรายนี้ลงทุนเปิดเว็บไซต์คอมมูนิตี้เพื่อเป็นฐานของกลุ่มแอนตี้แฟนคลับทาโบที่มีจำนวนมากถึงหลักหมื่นคนพร้อมกับตั้งชื่อกลุ่มตัวเองว่าทาจินโยซึ่งชื่อนี้มาจากตัวอักษรย่อประโยคภาษาเกาหลีที่แปลว่าเราต้องการความจริงจากทาโบกลุ่มทาจินโยได้ตั้งทฤษฎีจับผิดทาโบไว้หลายเรื่อง อย่างเช่นสัญชาติจริงๆของทาโบเรื่องไอคิที่ไม่น่าถึง160เรื่องหนีเกณฑ์ทหารแต่ในบรรดาข้อกล่าวหามากมายมันก็มีประเด็นหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากสังคมเกาหลีเป็นอย่างมากและเป็นประเด็นที่ผู้นำกลุ่มแอนตี้อย่างวอ Become พยายามโจมตีหนักเป็นพิเศษนั่นคือเรื่องใบปริญญาของทาโบ What Become ได้ตั้งข้อสงสัยว่า ปกติหลักสูตรปริญญาตรีจะใช้เวลาเรียนเฉลี่ยอยู่ที่4ปีและปริญญาโทอีกประมาณ2ปีแต่แร็ปเปอร์หนุ่มกลับใช้เวลาทั้งหมดเพียง4ปีครึ่งก็จบถึงระดับปริญญาโทแล้วระหว่างเรียนทาโบก็ต้องทำงานดนตรีไปด้วย What Become เลยยืนกรานเสียงแข็งว่านักร้องหนุ่มไม่น่ามีความสามารถที่จะเรียนจบได้เร็วขนาดนี้ และก่อนหน้าที่จะมีกระแสจับผิดทาโบสังคมเกาหลีใต้ก็ค่อนข้างให้ความสนใจในเรื่องการปลอมวุฒธธิปริญญาพอสมควรเพราะในช่วงเวลานั้นมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการปลอมวุฒธธิปริญญาไม่ต่ำกว่า120คดีและบางคดีก็มีโทษรุนแรงถึงขั้นสั่งจำคุกเป็นปีมันเลยไม่น่าแปลกที่พอมีกระแสจับผิดเรื่องใบปริญญาของดาราดังสังคมเกาหลีใต้ ถึงให้ความสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษด้วยกระแสะโจมตีที่หนักหน่วงบวกกับสื่อหลายสำนักก็สนใจเรื่องนี้จนเอาไปลงเป็นข่าวหน้าหนึ่งกลุ่มทาจินโยเลยมีสมาชิกเพิ่มขึ้นจนถึงหลักแสนในเวลาเพียงหนึ่งเดือนและจากที่ทาโบพยายามนิ่งเฉยเพราะคิดว่ามันเป็นแค่การตั้งทฤษฎีเพเจอร์ตามสไตล์แอนตี้แฟนคลับเหมือนที่ดาราคนอื่นๆเคยเจอแต่กลายเป็นว่า ยิ่งปล่อยไว้นานวันเข้ากระแสโจมตีจากสังคมกลับยิ่งรุนแรงขึ้นกว่าเดิมจนในวันที่1 1มิถุนายนปี2010ทาโบต้องตัดสินใจออกมาแถลงข่าวแสดงความบริสุทธิ์พร้อมกับหลักฐานชิ้นสำคัญนั่นคือใบปริญญาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดทาโบได้ให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาและอธิบายอย่างละเอียดว่าทำไมเขาถึงสามารถเรียนจบได้เร็วกว่าคนอื่นๆส่วนทางนักข่าว ก็ได้นำใบปริญญาไปตรวจสอบและช่วยยืนยันอีกเสียงว่าใบปริญญาของทาโบทั้งหมดเป็นของจริงแต่ทั้งที่มีหลักฐานยืนยันชัดขนาดนี้แทนที่ชาวทาจินโยจะยอมรับความจริงและแยกย้ายไปทำอะไรที่มันสร้างสรร์หลายคนโดยเฉพาะแกนนำสายบูอย่างวอตบิคัมกลับยิ่งหัวร้อนหนักกว่าเดิมกลุ่มทาจินโยยังคงยืนกรานเสียงแข็ง ว่าหลักฐานที่ทาโบเอามาโชว์ทั้งหมดมันเป็นของปลอมแถมวอตบิคัมยังออกโรงด่าสำนักข่าวหาว่าทาโบสมรู้ร่วมคิดกับสื่อนั่นเลยทำให้กระแสโจมตีที่ควรหยุดกลับยิ่งปะทุแรงขึ้นเป็นทวีคูณกลุ่มทาจินโยเริ่มเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของทาโบและครอบครัวลงสื่อโซเชียลจนทำให้คนใกล้ตัวของนักร้องหนุ่มต้องพลอยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก อย่างเช่นคุณแม่ของทาโบที่ถูกชาวเน็ตโทรมาที่บ้านทั้งขู่ฆ่าและด่าทอด้วยคำพูดหยาบคายไม่ต่ำกว่าสิบสายต่อว,วันหรือน้องชายของทาโบที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยก็ยังถูกกระแสสังคมตามจับผิดจนทําให้เขาถูกไล่ออกจากงานกลางคันและแม้แต่วันที่ภรรยาของทาโบคลอดลูกที่โรงพยาบาล ทาโบก็ต้องพบเจอกับสายตาของคนในโรงพยาบาลที่มองพวกเขาอย่างเหยียดหยามจนทาโบและภรยาต้องอยู่ในความหวาดระแวงเพราะกลัวจะมีคนมาทำร้ายลูกตามที่มีชาวเน็ตบางคนขู่ไว้ซ้ำร้ายยิ่งกว่าชาวเน็ตหลายคนก็ยังทำตัวเป็นนักสืบโซเชียลพยายามสืบหาข้อมูลเพื่อจะใช้กล่าวหาเรื่องใบปริญญาของทาโบจนทำให้แต่ละวันทางมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ต้องรับมือกับอ e ีเมลหลายร้อยฉบับที่ถามหาความจริงเกี่ยวกับทาโบและไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยเท่านั้นที่ต้องรับเคราะห์กับดราม่าที่เกิดขึ้นแม้แต่คนที่บังเอิญชื่อนามสกุลเดียวกับทาโบก็ต้องพลอยรับแรงกระแทกจากชาวเน็ตไปด้วยเพราะดันมีชาวทาจินโยบางคนมโนทฤษฎีขึ้นมาว่าทาโบใช้ใบปริญญาของคนที่ชื่อแดนนีลลีเหมือนกันมาแอบอ้างเป็นผลงานของตัวเอง และทางที่ทางมหาวิทยาลัยร,ร่วมถึงคนที่ชื่อซ้ำกับทาโบช่วยกันตอบไม่รู้กี่สิบครั้งว่าเรื่องที่ชาวเน็ตมโนนั้นไม่มีความจริงเลยแต่ชาวทาจินโยก็ยังไม่ยอมรับฟังแม้แต่ครั้งเดียวแต่ที่หนักสุด what become และชาวทาจินโยได้ลงทุนถึงขั้นไปจ้างทนายความคนหนึ่งที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแตนฟอร์ดด้วยจำนวนเงินสูงถึง1 0 0 0 0ดอลลาร เพื่อให้มาเซ็นเอกสารยืนยันต่อหน้าสื่อว่าเขาไม่เคยเห็นทาโบมาเรียนที่มหาวิทยาลัยซึ่งภายหลังทนายท่านนี้ก็ออกมาเปิดเผยว่าที่เขาไม่เคยเห็นทาโบมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเพราะเขาเป็นรุ่นพี่ที่เรียนจบไปก่อนประมาณหนึ่งปีทั้งที่การกระทําของกลุ่มทาจินโยสร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้างแต่พวกเขากลับยิ่งรู้สึกสนุกสะใจกับการที่ได้ทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง โดยในเว็บไซต์ของกลุ่มทาจินโยวอตบ c คัมเคยโพสต์บอกทุกคนไว,ว้ว่ามันสนุกเหมือนกำลังเล่นเกมออนไลน์อยู่ส่วนทางฝั่งทาโบจากศิลปินชื่อดังที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนเขากลายเป็นจำเลยสังคมที่ต้องย้ายมาอยู่อาพาร์ตเมนต์เล็กๆเ,เพียงตัวคนเดียวเพื่อหลบสายตาจากสังคมที่เชื่อว่าเขาคือคนโกหกลวงโลก ส่วนทางค่ายเพลงที่วงของเขาสังกัดอยู่อย่างวูลิมเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ไม่เคยออกมาปกป้องหรือให้ความช่วยเหลืออะไรเลยทาโบจึงต้องจำใจขอยกเลิกสัญญากับค่ายเพลงเพื่อป้องกันไม่ให้ทางค่ายหรือศิลปินในสังกัดต้องรับเคราะห์ไปด้วยทาโบต้องอดทนกับกระแสะโจมตีที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนมาถึงเดือนสิงหาคมปี2010ตำรวจไซเบอร์ของเกาหลีใต้ ก็พึ่งได้เลิกสืบสวนข้อกล่าวหาเรื่องใบปริญญาของทาโบอย่างจริงจังและหลังจากตำรวจได้ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างของนักร้องหนุ่มบวกกับใช้เวลาสอบสวนนานถึง8ชั่วโมงในที่สุดตำรวจไซเบอร์ก็ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าข้อกล่าวหาที่ชาวทาจินโยโจมตีมาตลอดนั้นไม่มีความจริงเลยสักอย่างและเมื่อตำรวจได้ตรวจสอบหลักฐานฝั่งทาโบเสร็จเรียบร้อย มันก็ถึงคิวเช็คบินชาวทาจินโยบ้างตำรวจไซเบอร์เริ่มปฏิบัติการสืบค้นหาตัวตนจริงๆของแกนนำกลุ่มอย่างวอตบีคัมรวมถึงชาวเน็ตอีกหลายคนที่คุกคามนักร้องกับครอบครัวส่วนทาโบหลังจากที่ตำรวจตรวจสอบทุกอย่างจนมั่นใจแล้วว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์แรปเปอร์หนุ่มก็ตัดสินใจลุกขึ้นสู้อีกครั้งโดยในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ทาโบลงทุนเดินทางกลับไปที่มหาวิทยาลัยแซนฟอร์ดอีกครั้งเพื่อขอให้ทางมหาวิทยาลัยถ่ายใบปริญญาใหม่ที่ชัดเจนขึ้นรวมถึงได้ไปถ่ายรูปคู่กับอาจารย์และเพื่อนเก่าสมัยเรียนอีกหลายคนเพื่อน,นามาใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาเรียนจบจากที่นี่จริงๆก่อนที่เขาจะออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมหลักฐานใหม่ผ่านสื่อช่องใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมโดยทาโบบอกว่าสิ่งที่เขาทำ เขาไม่ได้ต้องการชีวิตเก่าคืนแต่เขาแค่ไม่อยากเห็นใครต้องเป็นเหยื่อถูกคุกคามเหมือนกับเขาหรือเหมือนกับศิลปินเกาหลีคนอื่นๆที่ถูกไซเบอร์บูลลี่จนคิดสั้นและจบชีวิตตัวเองและทั้งที่ลงทุนหาหลักฐานใหม่มาเพิ่มขนาดนี้มันก็ยังมีชาวทาจินโยเถียงหัวชนฝาว่าหลักฐานของทาโบเป็นของปลอมและด่าสาบแช่งนักร้องหนุ่มต่างๆนานาเหมือนเดิมแต่รอบนี้ชาวแอนตี ก็หัวร้อนกันได้ไม่นานเพราะหลังจากนั้นในวันที่9ตุลาคมทางตำรวจเกาหลีใต้ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการว่าทาโบเรียนจบจากแซนฟอร์ดจริงและมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ส่วนทางฝั่งชาวทาจินโยเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีใต้ได้ร่วมมือกับตำรวจสา,จากลจับตัวแกนนำที่ใช้นามแฝงวอตบิคัมได้เป็นที่เรียบร้อยโดยตัวตนจริงๆของแกนนำรายนี้ คือชายชาวเกาหลีวัย5 7ปีชื่ออุงซุกคิมซึ่งเขาอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาและนอกจากแกนนำก็ยังมีชาวทาจินโยอีก22คนถูกตำรวจจับดำเนินคดีผมเชื่อว่าน่าจะมีคนสงสัยเหมือนกับผมแล้วอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้อุงซุกคิมหรือวอตปีคัมโกรธแค้นถึงขนาดตั้งตัวเป็นแกนนำพาชาวเน็ตไปถล่มดาราคนนึงจนเกือบหมดอนาคต โดยจะทำให้การในชั้นศาลอุงซุกคิมสารภาพว่าเขามีลูกสาวทำงานเป็นหมออยู่ที่อเมริกาสองคนและเวลาที่เขาเห็นข่าวเกี่ยวกับการปลอมแปลงวุฒิปริญญาเขาจะรู้สึกอินเป็นพิเศษเพราะส่วนตัวเขาคิดว่าคนที่ปลอมปริญญาเป็นพวกน่ารังเกียจที่ชอบเอาเปรียบคนที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนอย่างหนักพออุงซุกเห็นข่าวของทาโบโดยเฉพาะเรื่องที่ใช้เวลาเรียนไม่กี่ปีก็จบปริญญาโทเขาเลยคิดเองเออเองว่า ทาโบน่าจะเป็นหนึ่งในพวกที่ปลอมปริญญาหลังจากผ่านฝันร้ายมากมายและทาโบได้รับการพิสูจน์ต่อหน้าสาธารณาชนแล้วว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์มาโดยตลอดทาโบก็ตัดสินใจกลับเข้าสู่เส้นทางความฝันของตัวเองอีกครั้งโดยในเดือนกันยายนปี2011แรปเปอร์ผู้สู้ชีวิตได้เซ็นสัญญาใหม่เข้าเป็นศิลปินภายใต้สังกัด YG Entertainment ก่อนที่ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันทาโบจะปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของตัวเองในชื่อ Fever End ซึ่งกระแสตอบรับก็นับว่าดีเกินคาดเพราะถึงจะเจอมรสุมชีวิตมากมายแต่ทาโบก็ยังสามารถพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขายังไม่ยอมแพ้และฝีมือการทำเพลงของเขาก็ยังสามารถพัฒนาได้อีกจนถึงทุกวันนี้ทาโบยังคงทำงานในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังยังมีความสุข และมีผลงานใหม่ๆให้คนทั่วโลกได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนี่ก็คือเรื่องราวของคดีไซเบอร์บุลลี่ที่ถูกยกให้เป็นคดีออนไลน์ยุคบุกเบิกของประเทศเกาหลีใต้คนที่ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงอยากเอาคดีนี้มาเป็นกรณีศึกษาให้กับดราม่าของน้องปิ่นปินถึงเรื่องของน้องจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับคดีของทาโบแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวแอปดำสายแซะ กับชาวทาจินโยมีเหมือนกันคืออะไรรู้ไหมครับขออนุญาตใช้คำนี้ละกันความหมั่นไส้ส่วนบุคคลจากที่ผมตามหมานคอมเมนต์ที่แซ่น้องปิ่นๆปินถ้าสมมุติผมสุ่มถามสักคนในนี้ว่าทำไมคุณต้องตามคอมเมนต์อะไรแบบนี้คุณมีปัญหาอะไรกับน้องเขาหรือสิ่งที่น้องเขาทำสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณตรงไหนผมมั่นใจว่าคนพวกนี้ก็คงตอบไม่ได้หรือถ้าพยายามจะแถเอ้ย พยายามจะตอบก็คงไม่พ้นเหตุผลที่ฟังแล้วปวดหัวหนักกว่าเดิมอย่างเช่นอ้างว่าแม้แซลขำๆเองทำไมคิดมากจังวะแซลแค่นี้มันไม่ถึงขั้นเป็นแผลในใจหรอกมั้งหรือถ้าบางคนที่มั่นหน้าหน่อยก็อาจจะพูดว่าโอ้ยถ้าแซลแค่นี้แล้วมันหนักหัวใครก็ไปฟ้องศาลเดะอันนี้ขออนุญาตเสริมความรู้ให้ชาวเน็ตนะครับโดยเฉพาะชาวแอปดา เข้าใจว่าส่วนใหญ่ในนั้นจะเป็นวัยรุ่นส่งเอกับวัยรุ่นฝันน้ำนมซะเยอะเลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกฎหมายจากประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นพยานในศารเวลาท่านผู้พิพากษาเขาพิจารณาคดีเขาไม่ได้ดูแค่ว่าคำพูดที่ใช้มันหยาบคายหรือเป็นคำที่รุนแรงหรือเปล่าเพราะสารต้องดูด้ว่าเจตนาจริงของคนที่พูดหรือคอมเมนต์คืออะไรถ้าสารเขาพิสูจน์ได้ว่าคนที่พูดมีเจตนาล้อเลียน หรือบูลี่คนอื่นจริงๆสุดท้ายศาลก็ตัดสินให้คุณมีความผิดได้นะครับถ้าใครยังไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรแต่ขอแนะนำว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปอินฟูคนอื่นๆที่เขาแชร์ประสบการณ์ฟ้องเครียนคีย์บอร์ดและชนะคดีได้ลองไปหาฟังกันเองนะครับเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปไกลกลับมาเรื่องน้องปิ่นปินต่อสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวท็อปคอมเมนต์หิวแสงรวมถึงอีกหลายๆคน ที่เคยทำคลิปเรียนแบบน้องโดยที่มีเจตนาแสะรู้ตัวไว้ด้วยนะครับสิ่งที่พวกคุณทำมันทำร้ายความรู้สึกเด็กคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมเคยพยายามหาเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้วัยรุ่นแอปดำต้องตามแสะน้องถึงขนาดนี้ทั้งที่น้องเขาก็ไม่เคยออกมาดา่าหรือตอบโต้ใครเลยแถมเมื่อไม่นานนี้น้องเขาก็โดนตามล้อเรียนจนน้องต้องเป็นฝ่ายโพสขอโทษ และหยุดพักทำคลิปไปช่วงหนึ่งกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับเหตุผลที่ผมหาเจอมีแต่ทำให้ผมกุมขมับหนักกว่าเดิมบางคนก็อ้างว่าทำแบบนี้แล้วได้ทัวร์มาลงเยอะได้คนกดติดตามเพิ่มบางคนก็ถึงขั้นสารภาพว่าต้องเกาะกระแสเรียกแขกจะได้เอาช่องไปขายราคาดีๆเฮ้ยถามจริงนะครับชีวิตพวกคุณต้องสิ้นหวังขนาดไหน ถึงต้องมาเกาะกระแสทำร้ายจิตใจคนอื่นเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองส่วนตัวผมไม่ได้สนิทหรือรู้จักน้องปิ่นปินเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็แค่คนหนึ่งที่บังเอิญเห็นดราม่าของน้องในโซเชียลเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็เลยลองหาข้อมูลย้อนหลังดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพอได้เห็นว่าน้องโดนอะไรบ้างผมเลยนึกถึงคดีของทาโบที่เคยอ่านเมื่อหลายปีก่อนผมอยากบอกน้องปิ่นปินว่า ที่ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงให้กำลังใจน้องก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยดีนะครับล่าสุดเห็นน้องกลับมาทำคลิปแบบที่น้องชอบเหมือนเดิมแล้วผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับถึงยังมีพวกวัยรุ่นหิวแสงคอยตามคอมเมนต์บูลลี่เหมือนเดิมอยู่ก็เถอะบางคนที่เพิ่งตามผมใหม่ๆอาจยังไม่รู้ก่อนหน้าที่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเห็นแบบนี้ผมก็เคยเป็นวัยรุ่นติ๊กตอกมาก่อนเหมือนกันสมัยที่ยังอยู่ในยุคเล่าเรื่องผีกับเกม ผมก็เคยไปจอดตลาดหาแฟนคลับในนั้นอันนี้ยอมรับแบบไม่อายเลยว่าที่ช่องโอคารุโตคุงโตมาได้ถึงขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะได้วยรุ่นจากแอปนี้หลายคนช่วยไว้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ยังตามสนับสนุนพี่นะครับแต่ก็อยากจะบ่นอีกรอบหนึ่งววยรุ่นชาวต็อกในนั้นก็ทำพี่ประสาทเสียหลายรอบเหมือนกันจนทุกวันนี้ผมไม่อยากกลับไปทาคลิปในแอปนั้นแล้ว ถือว่าผมพูดในฐานะที่เคยทำคอนเทนต์ในแอปสีดำช่วงหนึ่งนะครับไม่ว่าน้องปิ่นปินหรือน้องคนไหนก็ตามที่ตั้งใจจะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือเป็นเน็ตไอดอลไม่ว่าสิ่งที่เราทำจะสร้างสารรค์ขนาดไหนไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนหรือต่อให้สิ่งที่เราทำจะมีคนอื่นชอบเยอะมากขนาดไหนสักวันหนึ่งเราต้องเจอกับคนที่ไม่ชอบหน้าเราหมั่นไส้เราเพียงเพราะสิ่งที่เราทา มันไม่เป็นไปตามที่เขาอยากให้เป็นหรือบางคนก็สามารถเกลียดเราได้เพียงเพราะอิจฉาที่เราสามารถทำในสิ่งที่เขาทําไม่ได้มันมีประโยคหนึ่งที่แฟนผมชอบพูดบ่อยๆเวลาที่ผมอ่านคอมเมนต์ที่มาโจมตีช่องโอคารุโตะคุงเราไม่มีทางทำให้ทุกคนบนโลกนี้ชอบเราได้แล้วยิ่งผมผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งด่อมชาวลทัทธิทั้งคนตักกะพิลึก ที่พร้อมพิมพ์สาธู99ให้กับเรื่องที่มันโคตรไม่เมกเซน์ผมเลยยิ่งเข้าใจแล้วว่าประโยคนี้มันคือสัจธรรมชีวิตของจริงการรับฟังความคิดของคนอื่นสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่การจะฟังทุกเสียงที่พูดถึงเรายังไงมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดด้วยความหวังดีดังนั้นเวลาที่ผมเจอคอมเมนต์ตำหนิหรือแนะนำถ้าอ่านแล้วเป็นคำแนะนำที่ดี ผมก็จะเก็บไปใช้ปรับปรุงตัวเองและก็ขอบคุณคนคนนั้นด้วยแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ด่าเอาสะใจหรือแซะแรงๆเพียงเพราะหมัน่นไส้ถ้ามาแบบนี้ให้ปล่อยผ่านไปเลยครับไม่ต้องไปให้ค่าปล่อยให้คอมเมนต์แย่ๆพวกนี้จมหายไปเงียบๆด้วยตัวของมันเองแถมจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอมายิ่งคนพวกนี้เห็นเราโกรธหรือไม่พอใจมากเท่าไหร่บางคนก็จะยิ่งสะใจ ยิ่งพยายามพูดย้ำคำที่เราไม่ชอบให้ได้ยินบ่อยขึ้นเดี๋ยวผมจะบ่นไปคุณลุงแถวบ้านมากเกินขอสรุปสั้นๆเลยนะครับเรารับฟังเสียงคนอื่นได้แต่ควรเลือกฟังเสียงที่มีวุฒิภาวะมีเหตุผลและมีเจตนาที่ดีกับเราส่วนใครที่เข้ามาเพียงเพราะอยากใช้ความสะใจหรือหาผลประโยชน์จากการทําให้คนอื่นเสียใจก็อย่าเอาคําพูดของคนที่ไม่รู้จักใช้สมองแบบนี้ มาเก็บให้เจ็บหัวใจเลยครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องปิ่นปิ่นและครอบครัวกลับมามีความมั่นใจเต็มร้อยและทำสิ่งที่น้องอยากทำแบบมีความสุขต่อไปนะครับจบไปเรียบร้อยกับคลิปของวันนี้อันนี้ขอแอบกระซิบนอกรอบนี้ิดหนึ่งทีแรกผมไม่ได้วางแผนจะทำคลิปที่เกี่ยวกับราม่าน้องปิ่นปิ่นเลยเพราะช่วงนี้ผมเลงอีกเคสหนึ่งไว้ซึ่งพยายามเก็บข้อมูลเรื่องนี้มาเป็นเดือนแล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแถมเก็บข้อมูลยากมากด้วยช่วงนี้ผมเลยทําคลิปไม่ได้บ่อยแบบอาทิตย์ละครั้งเหมือนตอนก่อนหน้าเท่าไหร่แต่ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเว้นระยะห่างนานเกินเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยว่าผมโดนลัทธิไหนหิ้วไปปรับทัศนคติแล้วหรือเปล่าพอช่วงนี้เห็นดราม่าน้องปิ่นปินบวกกับเห็นความประสาทแดกของพวกวัยรุ่นสายแซในแอปดาผมเลยอดใจไม่ไหว ขอใช้โอกาสนี้ทำคลิปขึ้นมาซะเลยเรื่องที่อยากบ่นก็คงมีประมาณนี้แหละครับช่วงนี้ถ้าเห็นผมเว้นเวลาทำคลิปห่างก็อย่าตกใจนะครับแต่ใครที่มีเรื่องอยากให้ผมลองไปเช็คก็ยังติดต่อเข้ามาคุยทางอีเมลหรือช่องทางในเพจ f a c e b o o k ได้เหมือนเดิมครับอ้อแต่ถ้าใครจะคุยผ่านทางเพจเฟซฝากเช็คกันดีๆด,ด้วยนะครับช่วงนี้แฟนคลับชาวนิรมิตเทวาจุติเขาทำเพจโอคารุตโตปลอม แล้วแชร์ธรรมะของน้องไนซ์รัวมากยังไงก็อย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับเพราะโอคารุโตะคุมตัวจริงต้องฟังธรรมะจากอาจารย์แดงกีตา้าเท่านั้นเพราะธรรมะแพ้ไม่มีคำปลอบใจสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนจบอีกเช่นเคยครับและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเมมเบอร์ทุกท่านที่ยังให้การสน,สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้มาโดยตลอดทั้งเมมเบอร์เจ้าเก่าคนดีคนเดิม ที่ยังอยู่ด้วยการจนถึงทุกวันนี้รวมถึงเมมเบอร์หน้าใหม่ใจดีขอบคุณทุกคนมากๆครับส่วนใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องโอคารุโตคุงในราคาเพียงเดือนละ50บาทพร้อมรับสิทธิพิเศษเฉพาะชาวเมมเบอร์สามารถกดปุ่มสมัครที่ใต้คลิปนี้หรือคลิกลิงก์สมัครที่ช่องดีสคริปชันได้เลยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมโอคารุโตคุง สวัสดีครับ